มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดเผาะ มื้อนี้พาเก็บเห็ดเผาะเด้อจ้า นี่ เก็บได้หลายเติบแล้วล่ะจ้า ว่าแม่นมันสิบ่มีก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เคลียร์ไปเดี๋ยวเห็นห่างๆนะจ้ะ บาดนี้เริ่มเห็นหลายขึ้นก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ กำลังเกิดพี่น้อง ไอ้ละมาจับกล้องไว้
อุ้ย แม่นเบิด
ดอกน้อยๆ แม่นบ่พุ่น อีพ่อได้ถ้าพุ่น
โอ้ นี่ นี่แหละ ถ้าเกิด
นี่ไง หนู หนู หนู
โอ้ย แม่
หนู หนู พี่ มาพี่ มาพี่ลูก
เห็นหลายแท้
สองดอกเลยนี่ ดอกน้อยๆก็มี นี่ สองดอกงามๆเลย อ่อนๆ นี่จ้าพี่น้อง เสียมขวกเอา มาลูกมา มาพี่ มาตามเสียมแม่มา สัวเอาแบบนี้นะพี่น้อง เห็ดอยู่เลย เห็ดก็ได้ขุดเอา มีไหม เจออีกหรือไม่
จะไม่มี
ไม่มี ตามทันไหมคะ
ทันอยู่ค่ะ
อุ้ย อีพ่อได้อีกแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย
ยิ้มอะไรนี่ ดูนี่ นี่
โอ้ พี่น้อง อุปุอิปิ
เก็บไปเลย ใส่ตะกร้า นั่น ยังไงลูก
โอ้ มื้อนี้อีพ่อเขาดวงดี
นี่ไงลูก
เอ้า โอ้โห
แม่ไม่เจอเลย อุ้ย อีแม่เจอดอกน้อยๆ นิดเดียว โอ้ ของลูกสวยจัง
ของพ่อ พ่อหา
นี่ไง อุ้ย ลูก อุ้ย สวยเลยนี่ นี่ไงอีกดอกหนึ่ง
พี่น้อง
เอาเลย นี่ไง
อุ้ย
เอ้า
อุ้ย แตก ใช้มือแตกขึ้นมาดูพอบ้าง หน้าเห็ดมันเป็นของ
โอ้ย ดอกน้อยๆหลายแฮง ถือ
โอ้ ได้พออิ่มหนึ่งอยู่
นี่ไง หนู อ่อนๆเลย อย่างงามเลยค่ะ
พี่น้อง เฮาเห็นครึ่งหนึ่งพี่น้อง มันขาดครึ่ง
ไม่มี มันไม่มีแล้วค่ะ